นี่ปานหน้าตาโอเคไอ่อไอก็เธอมันง่ายก็เธอมันง่ายก็เธอมันง่ายใครต่อใครก็ตายเธอเคยทำฉันลองห้ฉันบอกตรงๆฉันหลับไม่ได้ก็เธอมันมัวเอาก็เข้าไปทั่ว่สมองเธอคงจะรั่วฉันบอกตรงๆจะไม่เอาชัว คนอย่างเธอมันนนาไม่ไอบอกตรงๆฉันไม่เคยคิดได้ฉันชูนิ้วกลางไลยเธอไปแต่จะไปไหนก็ไปก็ไปเลยอีควายไปเอากลับมาในเธอคิดได้ไงที่เคยสอนเธอก็คงไม่จำ,จำที่เธอทำแล้วมันเฮียได้ใจม,มาแต่ไปมอหนะนาไตนาำมัก<อ>ฉันก็ยังไม่รู้ตองทำัวอย่างไร<อ>มึงได้<อ>ามาด้วยกันกูก็ขอตัวทำใจคิดว่าดีก็เจอมึงทำไประวังบานเดอ๋ละกันเดี๋ยวบานจะติดไฟความเจ็บรั้งนี้ก็เป็นคนรับไว้คิดสะว่า ะไม่คลรับใช้และถ้าเป็นเธอตัเธอจะรับไหมขอถามขอเนือไปเอากันนี่รักไหมเอเอออไปเอากาันนี่รักไหมเอฮอออนี่ปานหน้าตาไม่โอเคไอเธ <Yeah. S 1> อสวยจริงแต่เธอมันนาน เด้กับใครมาบ้างเห็นเธอร้องไห้อยู่ที่หน้าบ้านคนอย่างเธอต้งโดนสบัายัยางรักกันก็ขอให้ชิบหายโดนเขาทิ้งมาก,ก็สมนำหน้าอีควายทำมากไว้เยอะเดี๋ยวมึงโดนเดียวเวรกรรมตำสนเดี๋ยวมึงบูก,กูไม่ต้องการแล ก็เธอมันง่ายใครต่อใครก็ได้เธอเคยทำฉันลลงให้ฉันบอกตรงๆฉันหลับไม่ได้ก็เธอมันมู่วเอาก็เข้าไปทั่วสมองเธอคงจะรู้วฉันบอกตรงๆจะไม่เอาชัวๆ